ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณเลิฟครับ คุณเลิฟเล่าว่า สมัยที่ผมยังเด็ก จำได้ว่าเรามหนึ่งมั้ง ครอบครัวของผมมีกันอยู่สี่คน มีผม แม่ พี่สาว และก็น้องสาวครับ และช่วงนั้นเป็นช่วงที่ยายผมเสีย แต่ยายได้ทำพินัยกรรมเอาไว้ โดยยกที่ดินให้แม่ผมแปลงหนึ่ง ส่วนสมบัติอื่นๆก็แบ่งๆให้ป้าให้น้าไป เรื่องมันเกิดตอนที่แม่ผมขายที่ดินแปลงนั้นได้ครับ แม่ได้เงินมาจำนวนหนึ่ง แล้วป้าผมแกมาขอครึ่งหนึ่งครับ ทั้งๆที่ป้าแกไม่มีส่วนในที่ดินนี้เลย แต่แม่ผมก็แบ่งให้นะ แต่ก็ไม่ถึงครึ่งตามที่ป้าขอ ทำให้ป้าแกไม่พอใจเป็นอย่างมาก ถึงกับขู่อาฆาตไว้ว่า ครอบครัวของมึงจะต้องอยู่ไม่เป็นสุข คอยดูแล้วกัน แล้วป้าแกก็หายหน้าหายตาไปเลยครับ จนเวลาผ่านไปหลายเดือน ทุกคนรวมถึงผมต่างก็ลืมเรื่องที่ป้าขู่อาฆาตเอาไว้ และแล้วเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นกับครอบครัวของผมครับ คืนหนึ่ง พวกเรานอนหลับกันอยู่ ซึ่งตอนเด็กพวกเราสามพี่น้องจะมานอนรวมกันในห้องแม่ เพราะเป็นห้องใหญ่ มีเตียงใหญ่ ขณะที่ผมกำลังเคลิ้มๆจะหลับ ได้ยินเสียงคนบิดลูกบิดประตูห้องดังแกรก เหมือนพยายามจะเปิดเข้ามาแต่ว่าติดล็อก ผมเงี่ยหูฟังอยู่พักหนึ่ง แต่เสียงนั้นก็ยังดังต่อเนื่องครับ ผมเอื้อมมือไปจับแขนพี่สาวเพื่อจะปลุก แต่พี่สาวผมรู้สึกตัวก่อนแล้ว พี่ผมก็บอกไม่ให้ผมเสียงดัง แล้วก็นอนฟังกันต่อครับ จนสักพักใหญ่ๆ เสียงนั้นก็เงียบไป พวกเราก็หลับตามไปด้วย พอตอนเช้าผมกับพี่สาวก็เล่าให้แม่ฟัง แต่ว่าแม่ไม่เชื่อครับ บอกว่าหูฝาดคิดมากไปเอง ทีนี้ในคืนที่สองครับ ขณะที่พวกเรากำลังนั่งดูทีวีอยู่ในห้องนอน เสียงลูกบิดประตูห้องก็ดังขึ้นอีกครับ เหมือนเมื่อคืนเป๊ะเลย คราวนี้แม่ผมเชื่อสนิทเลยว่าผมไม่ได้หูฝาด แม่ผมก็ลุกจากเตียงจะไปเปิดดู แต่ผมกับพี่สาวก็ห้ามไว้ เพราะกลัวว่าอาจจะเป็นโจร หรือไม่ก็เป็นขโมยก็ได้ เดี๋ยวจะโดนทำร้ายเอา แม่จึงรีบปิดโทรทัศน์ปิดไฟ แล้วให้พวกเราเข้านอนทันทีครับ ตอนเช้าพวกเราก็มานั่งวิเคราะห์กันว่า เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันคืออะไร จะว่าโจรขโมยอย่างน้อยมันก็ต้องมีรอยมือรอยเท้า หรือว่ารอยอะไรบ้าง แต่บ้านก็ยังล็อกแน่นหนา ไม่มีร่องรอยงัดแงะอะไรเลย หน้าต่างประตูทุกบานปิดสนิทหมด ขนาดหมาแมวยังเข้ามาไม่ได้ แถมมีเหล็กดัดอีกชั้นด้วย แม่ผมเริ่มมีสีหน้ากังวลอย่างเห็นได้ชัด และสั่งพวกเราว่าก่อนนอนให้สวดมนต์ เจออะไรก็อย่าไปทักตอบทั้งสิ้น กลางดึกคืนต่อมาครับ ผมได้ยินอีกแล้ว ทีนี้ลุกขึ้นมาพร้อมกันหมดเลย มองหน้ากันแบบงงๆว่าเสียงอะไรวะ ในตอนนั้นคือมันโมโหมาก มารบกวนได้ทุกคืน ไม่ได้หลับไม่ได้นอน ผมจำได้ว่าในห้องมีมีดดาบยาวเก่าๆของพ่ออยู่ ผมเลยหยิบมาไว้กับตัว แล้วก็จะเดินไปครับ จะเปิดประตูไปดูให้รู้ๆไปเลยว่ามันคืออะไร พี่สาวผมพยายามดึงผมไม่ให้ไป แต่คือตอนนั้นผมรำคาญมากแล้ว มันอะไรกันนักกันหนา มาบิดลูกบิดอยู่ได้ทุกวันทุกคืน ขณะที่เสียงลูกบิดยังดังแกรกตรงหน้าผมเนี่ย ผมก็เปิดประตูไปทันที แต่ปรากฏว่ามันไม่มีอะไรอยู่ที่หน้าห้องเลยครับ ถ้าเป็นโจรหรือแมวแอบเข้ามาเนี่ย ผมก็ต้องเห็น ทางซ้ายมือเป็นบันไดทางลงชั้นหนึ่ง ขวามือเป็นบันไดทางขึ้นชั้นสาม แต่ไม่มีเสียงวิ่งหรือลงบันไดเลยครับ ทุกอย่างเงียบสนิท มันคงไม่มีอะไรที่จะหนีได้ไวขนาดนั้น ผมก็เริ่มประสาทเสีย รีบปิดประตูล็อกแล้วกระโดดขึ้นเตียงเลยครับ ไม่มีใครถามหรือพูดอะไรกันเลยในคืนนั้น มันเป็นคืนที่อึดอัดที่สุดในชีวิตของผมเลยก็ว่าได้ หลังจากคืนนั้น เหตุการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้นรัวๆติดกัน มีวันหนึ่งครับ แฟนพี่สาวมาเที่ยวที่บ้าน ซื้อของมากิน ก็นั่งล้อมวงกินกันไปคุยกันไป อยู่ดีๆได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ เป็นเสียงร้องฮือๆครับ คือผมได้ยินก่อน และบอกให้ทุกคนเงียบ แล้วลองตั้งใจฟังดู น้องสาวได้ยินมีคนตอบมาครับ แล้วก็พี่สาว แม่ตามลำดับ ผมพยายามคิดในแง่ดีว่า อาจจะเป็นเสียงโทรทัศน์จากบ้านอื่นหรือเปล่า ก็พยายามช่วยกันฟัง แต่มันไม่ใช่ครับ เสียงมันดังอยู่ในบ้านนี่แหละ พวกเราหยุดกิน และพยายามแยกย้ายกันไปตามหาเสียงนั้น เดินเข้าหลังบ้าน หน้าบ้าน แต่แล้วแฟนพี่สาวก็ตะโกนบอกว่า นี่นี่ ได้ยินตรงนี้ชัดมาก พวกเราก็เดินไปดูครับ ผมลืมบอกไปว่า แฟนพี่สาวคนนี้เนี่ยเขามีเซนส์ในเรื่องพวกนี้ครับ แฟนพี่สาวก็นั่งลงที่ตรงหัวบันไดทางขึ้นชั้นลอยครับ แล้วหลับตาอยู่พักหนึ่ง เสียงร้องไห้นั้นทุกคนก็ยังคงได้ยินกันอยู่ แถมตรงนี้ชัดเจนมาก คือลองนึกภาพว่ามีเสียงคนร้องไห้ดังอยู่ตรงนี้ แต่กลับไม่เห็นใคร ผมนี่ขนลุกเลยครับตอนนั้น น้องสาวเข้าไปกอดแม่แน่น แล้วสักห้านาทีครับ แฟนพี่สาวก็ลืมตาขึ้นมา เขาบอกว่า สงสัยว่าจะมีสิ่งไม่ดีอยู่ในบ้านแม่แล้วล่ะ แล้วเขาก็เดินไปหยิบไม้กวาดมา แล้วกวาดตรงบริเวณบันได ปากก็พูดว่า มาทางไหนไปทางนั้น ถ้ายังไม่ไปเดี๋ยวจะแช่งแล้วนะ เชื่อไหมครับ เสียงร้องไห้นี่เงียบหายไปเลย เหมือนโดนกดสต็อปยังไงอย่างนั้น พวกเราต่างก็งงกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก หลังจากนั้นแฟนพี่สาวก็บอกว่า เดี๋ยวเขาจะไปหาหลวงพ่อที่เขานับถือ และจะขอของป้องกันมาให้ คือแฟนพี่สาวเขาเป็นเซลล์ เดินทางมาทั่วประเทศ เคยพบเห็นสิ่งแปลกๆมาพอสมควร และก็รู้จักหลวงพ่อที่เก่งๆเยอะ เขาสั่งพวกเราอีกว่า กลางคืนเนี่ย พยายามอย่าไปไหน หากว่าได้ยินเสียงหรือเห็นอะไรแปลกๆก็อย่าไปทัก ให้ทนรอจนกว่าเขาจะไปขอของดีจากหลวงพ่อมาให้ และแฟนพี่สาวก็ขอตัวกลับไป หลังจากนั้นไม่ถึงอาทิตย์ครับ ตอนกำลังจะนอน น้องสาวก็ปลุกผมกับพี่สาวขึ้นมา แล้วชี้ให้มองลอดช่องหน้าต่างออกไป สิ่งที่เห็นครับ คือเงาดำๆสองเงา สูงประมาณผู้ชาย แต่เงานั้นดำมาก แล้วเจ้าเงาสองเงานั้นมันก็ลอยขึ้นครับ ลอยสลับไปสลับมาเหมือนคนวิ่งซิกแซก แต่ว่าเร็วมาก เร็วแบบที่คนปกติไม่มีทางทำได้แน่ๆ มันก็ลอยอย่างนั้นสักพักครับ ก่อนจะหายไปต่อหน้าต่อตาพวกเราเลย เหตุการณ์แปลกๆเริ่มเข้ามาอีกเป็นระยะระยะ อย่างเช่นเวลาพี่สาวอาบน้ำ จะรู้สึกเหมือนมีคนแอบมอง มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่สาวกำลังอาบน้ำ พอรู้สึกอีกก็รีบเงยหน้ามองมาที่ช่องลม เห็นเป็นลูกตาคนมองเข้ามาครับ พี่สาวนี่กรี๊ดลั่นบ้านเลย ยังมีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆอีกประปราย อย่างเช่นได้ยินเสียงคนเดินคนคุยกันที่ชั้นล่างตอนกลางดึก หรือน้องสาวตกบันได โดยน้องบอกว่าเหมือนมีคนผลักจากข้างหลัง ส่วนแม่ก็ได้ยินเสียงคนในห้องครัว เสียงรื้อข้าวของ จานชามตกลงมาแตกเอง ทั้งๆที่ไม่มีหนูหรือสัตว์อะไรเข้ามาในบ้าน ช่วงนั้นเรียกได้ว่าจิตตกกันทั้งบ้านครับ ไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวผมกันแน่ จนกระทั่งแฟนพี่สาวของผมกลับมาพร้อมของดีครับ จนวันหนึ่ง แฟนพี่สาวผมทำงานเสร็จ แวะมาหาที่บ้านพร้อมกับเอาถุงทรายมาให้ บอกว่านี่คือทรายเสกของหลวงพ่อที่เขานับถือ ให้เอาทรายเสกโรยให้ทั่วบ้าน โรยรอบบ้าน ตามบันได และห้องนอน เพื่อกันสิ่งชั่วร้าย แม่ผมก็ทำตามทันทีครับ โรยทั่วบ้านเลย ส่วนทรายที่เหลือแม่ก็ไปโรยที่พื้นในห้องครัว เพราะแม่ผมต้องเข้าครัวบ่อย ในคืนนั้นพวกเราก็นอนกันตามปกติครับ หลับสบาย ไม่มีเสียงอะไรมารบกวนเลย แม่บอกสงสัยทรายเสกจะได้ผลดี แต่แล้วครับ พอตื่นเช้า ลงมาที่ชั้นล่าง พวกเราต้องตกใจสุดขีด เพราะพื้นในห้องครัวที่แม่เอาทรายไปโรยไว้เนี่ย มันเป็นรอยเท้าคนเหยียบ แล้วก็ลากขาไปกับพื้น ลักษณะเหมือนคนขาเสียหรือพิการครับ เป็นทางยาวๆ จนทรายในห้องครัวเละเทะไปหมด ผมเห็นแม่ถึงกับหน้าซีดอย่างเห็นได้ชัด แม่บอกว่าไม่ไหวแล้ว ไม่รู้ว่ามีอะไรในบ้าน อยากจะย้ายออกไปหาบ้านเช่าอยู่สักพัก เพราะมันชักเริ่มน่ากลัวขึ้นทุกทีทุกทีแล้ว วันต่อมา หลังจากที่พวกเรากลับจากโรงเรียนครับ แม่บอกว่าหาบ้านเช่าได้แล้ว เป็นของเพื่อนแม่เอง จะย้ายไปอยู่ที่นั่นสักพัก ให้พวกเราไปจัดกระเป๋า เอาแต่ของที่จำเป็น ถ้ามีอะไรขาดเหลือค่อยกลับมาเอา พวกเราเลยแยกย้ายกันไปเก็บของ ขณะที่กำลังเก็บของเพลินๆครับ ผมได้ยินเสียงพี่สาวร้องกรี๊ดขึ้นมาอย่างสุดเสียง พวกเราก็รีบวิ่งไปดูพร้อมกัน ผมเห็นพี่สาวนั่งอยู่กลางบ้านชั้นล่างครับ นั่งพับเพียบ หัวก้มลงไปจนคางชิดหน้าอก ผมยาวปิดหน้าปิดตาหมด นั่งนิ่งตัวแข็งอยู่อย่างนั้น ไม่ขยับเขยื้อน ผมวิ่งไปเขย่าตัวถามว่า เป็นอะไรเป็นอะไร พี่ก็ไม่ตอบ จนผมเริ่มกลัวแล้ว แม่ก็เข้ามาบีบมานวด เขย่าตัวเรียกชื่อพี่สาว แต่พี่ก็ยังคงนั่งแข็งเป็นท่อนไม้ น้องสาวก็กลัวจนร้องไห้ ผมตั้งสติได้ครับ รีบวิ่งไปเรียกลุงข้างบ้านให้ช่วยพาไปส่งโรงพยาบาล ลุงแกก็มาช่วยอุ้มพี่สาวขึ้นรถทันที พี่สาวของผมนอนให้น้ำเกลืออยู่โรงพยาบาลสามคืนครับ แต่ไม่มีอะไรตอบสนองเลย หมอให้ความเห็นว่าเส้นเลือดในสมองแตก อาจต้องเจาะคอเพื่อให้อาหารทางสายยาง แม่ก็ร้องไห้ ขอร้องหมอให้ลองรักษาก่อน แต่หมอก็ไม่รับปากอะไร จนวันรุ่งขึ้นครับ อยู่ๆพี่สาวก็ลืมตาขึ้น ลุกขึ้นมานั่งคุยเหมือนคนปกติ บ่นแต่ว่าหิวน้ำหิวข้าว อยากกิน ในตอนนั้นพวกเราดีใจมาก เหมือนปาฏิหาริย์ ขนาดหมอยังงงว่าเกิดอะไรขึ้น ก็ให้พี่สาวอยู่ดูอาการอีกสองวัน หมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้ พวกเราลืมเรื่องบ้านเช่าไปเลย กลับมาอยู่บ้านเดิม แล้วจากนั้นก็ไม่มีอะไรผิดปกติอีกเลยครับ เสียงแปลกๆที่เคยได้ยินก็เงียบไป เหมือนบ้านกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แต่ใครจะรู้ว่านั่นคือลางบอกเหตุ เหมือนลมสงบก่อนพายุจะมา พี่สาวของผมเริ่มเปลี่ยนไปครับ ไม่ค่อยพูดจากับใคร ข้าวปลาก็ไม่ยอมกิน วันๆก็เอาแต่นอน ผมกลับจากโรงเรียนมายังเห็นพี่สาวนอนอยู่เลย คือแกนอนทั้งวันครับ แฟนพี่สาวมาหาก็ไม่คุยด้วย แถมยังไล่กลับอีก ทั้งๆที่ไม่เคยเป็นมาก่อน จนผม แม่ผม แฟนพี่สาว เริ่มมาปรึกษากันครับ แม่บอกว่าอยากพาพี่สาวไปหาหลวงพ่อที่ให้ทรายเสกมา ให้ท่านดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่า แม่ว่ามันแปลกๆ แต่จะบอกตรงๆพี่สาวคงไม่ไปแน่ๆ ขนาดผมชวนไปห้าง ปกติพี่สาวจะไปทุกครั้ง แต่พักหลังไม่ไปเลย แค่จะเดินออกจากบ้านยังไม่เดินเลย แม่ก็เลยวางแผนไปซื้อยานอนหลับมาผสมใส่น้ำหวานให้พี่สาวดื่ม พอพี่หลับก็อุ้มขึ้นรถไปหาหลวงพ่อเลย พอถึงวัดหลวงพ่อครับ พี่สาวก็เหมือนจะได้สติขึ้นมา แกเริ่มโวยวาย ดิ้นในรถ ถีบคนไปทั่ว ผมยังโดนถีบเข้าหน้ามึนไปเลยครับ กว่าจะถึงกุฏิหลวงพ่อเล่นเอาสะบักสะบอม พอดีว่าแฟนพี่สาวตัวใหญ่ เขาจับอยู่ เลยรีบอุ้มเข้าไปในกุฏิเลย พวกลูกศิษย์สามคนก็วิ่งเข้ามาช่วยกันจับพี่สาวเอาไว้ ไม่น่าเชื่อครับ พี่สาวก็ตัวผอมๆ จะดิ้นแรงมาก ถีบผู้ชายตัวโตกระเด็น พอหลวงพ่อเห็นท่านคงรู้ว่าเป็นอะไร ท่านก็ลุกมาเลยครับ หยิบขันน้ำมนต์มาราดที่หัวพี่สาวจนเปียกชุ่ม พี่สาวก็ร้องกรีด และก็สงบลงครับ หลวงพ่อรีบนั่งสมาธิแล้วบอกว่า พี่สาวของผมโดนของแรงมาก แถมมีถึงสี่ตน มันเริ่มกลิ่นตัวแล้ว หากมาช้ากว่านี้ตายแน่นอน หลวงพ่อสั่งให้ลูกศิษย์จับพี่สาวของผมนอนลงกับพื้น เอาสายสิญจน์พันมือพันเท้าเอาไว้ แล้วท่านก็เริ่มสวดมนต์ในบทที่ไม่คุ้นหูครับ แต่เชื่อไหม ขณะที่ท่านกำลังสวด ลมนี่พัดมาจากไหนก็ไม่รู้ พัดมาอย่างกับพายุ พัดอยู่หน้ากุฏิครับ พัดหน้าต่างตีกันเสียงดัง ฝุ่นฟุ้งกระจายเข้ามา มาในวัดหอนเป็นทอดๆเล่าไปก็ยังขนลุกไปอยู่เลยครับ สักพัก พอลมเริ่มสงบ หลวงพ่อท่านก็ลุกขึ้นแล้วหยิบมีดคล้ายๆมีดหมอขนาดใหญ่ แล้วเดินไปหน้ากุฏิพร้อมกับพูดว่า มาทางไหนกลับไปทางนั้น อย่ามารังแกกัน ไม่งั้นจะเอามีดฟันไม่ให้ได้ผุดได้เกิด ผมก็พยายามมองว่าท่านพูดอยู่กับใคร แต่ก็มองไม่เห็นครับ แล้วหลวงพ่อก็กลับมานั่งที่เดิมและบอกกับแม่ว่า ไล่ของไม่ดีออกจากตัวไปหมดแล้ว แต่หลังจากนี้ต้องอาบน้ำมนต์ให้ครบเจ็ดวัน เดี๋ยวหลวงพ่อจะทำน้ำมนต์ไปให้อาบเองที่บ้าน แล้วท่านก็ให้ทรายเสกมาอีกถุงใหญ่ ท่านบอกว่าให้ทำเหมือนเดิม โรยให้ทั่วบ้าน ซัดไปให้ทั่วบริเวณ ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าทุกอย่างจะดีขึ้น หรือถ้าใครมีอาการอะไรแปลกๆอีกก็รีบพามาหาหลวงพ่อโดยด่วน พวกเราลาหลวงพ่อกลับมาบ้าน และทำตามที่หลวงพ่อแนะนำอยู่เป็นเดือน ช่วงนั้นที่บ้านนี้เต็มไปด้วยทราย อย่างกับบ้านเพิ่งสร้างใหม่ ส่วนพี่สาวก็เริ่มกลับมาเป็นปกติ กินได้พูดจารู้เรื่องดี ผิวพรรณดูเปล่งปลั่ง แม่ถามว่ารู้เรื่องไหมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง พี่สาวบอกไม่รู้อะไรเลย เหมือนหลับแล้วฝันไปเรื่อยไม่อยากตื่น แต่แม่ก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดให้ฟัง กลัวพี่สาวจะคิดมาก หลังจากนั้นครอบครัวผมก็หมั่นไปกราบหลวงพ่อท่านทุกอาทิตย์ แล้วก็ทำบุญบ้านครั้งใหญ่ ทุกอย่างก็สงบดีมาจนถึงทุกวันนี้ครับ สรุปแล้วคือป้าผมนั่นแหละที่ทำของใส่ พอหลังจากเหตุการณ์นี้จบไป ป้าผมก็โผล่มาหาแม่ แกสมซานมาในสภาพคนหมดตัว ลูกผัวทิ้งหมด เพราะแกเอาเงินมรดกที่ได้ไปผลาญกับการพนัน แถมมาหาแม่ผม มาขออยู่ด้วย แม่ผมไม่ได้ให้อยู่ที่บ้านด้วยหรอกครับ แต่แม่ก็ยังใจดีไปเช่าบ้านเล็กๆให้อยู่ ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านผม แถมยังออกค่าเช่าให้อีกต่างหาก และนี่ก็คือประสบการณ์หลอนจากคุณเลิฟครับ เรื่องต่อมาเป็นเรื่องที่ส่งเข้ามาจากคุณเต้ครับ คุณเต้เล่าว่า บ้านผมเป็นหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีครับ มีทางรถไฟผ่านกลางหมู่บ้านเลย หมู่บ้านข้างๆก็เช่นกันครับ และเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้มันเกิดขึ้นที่หมู่บ้านข้างๆครับ คือครอบครัวหนึ่ง มีตายายและหลานชายครับ อายุสักประมาณ ห้าหก ขวบ ทุกๆวันตาจะขี่รถพาหลานชายไปส่งไว้ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอบต.ครับ แล้วตอนเย็นก็ไปรับกลับบ้านตามปกติ โดยจะต้องผ่านทางรถไฟสายนี้เสมอ และทางรถไฟสายนี้ก็เคยมีอุบัติเหตุให้ถึงแก่ชีวิตบ่อยครั้ง มีอยู่วันหนึ่ง ตาแกรู้สึกกระวนกระวายใจ เอาแต่บ่นอยู่คนเดียวว่า เดี๋ยวไม่ทันรถไฟเที่ยวบ่ายสามโมง แกบ่นอยู่อย่างนั้นจนยายรู้สึกแปลกใจ เพราะปกติก็ไม่เคยจะขึ้นรถไฟไปไหน แต่ก็ไม่ได้คิดอะไร จนสักประมาณบ่ายสองโมงกว่าๆตาก็ขี่รถมอไซค์ออกจากบ้าน มุ่งตรงไปรับหลานชายที่ศูนย์ ซึ่งต้องข้ามทางรถไฟ ก่อนไปแกก็บ่นๆประโยคเดิมตลอดว่า เดี๋ยวไม่ทันรถไฟบ่ายสามโมง ยายก็รู้สึกไม่ค่อยดี แต่ก็ห้ามไม่ทันครับ พอไปถึงศูนย์ ตาก็ลบเล้าครูผู้ดูแลเด็ก จะพาหลานกลับบ้านให้ได้ โดยตาได้บอกกับครูว่า เดี๋ยวไม่ทันรถไฟเที่ยวบ่ายสามโมง ครูห้ามยังไงตาแกก็ไม่ฟัง เพราะยังไม่ถึงเวลาปล่อยเด็กกลับบ้าน จนครูทนเสียงลบเล้าของแกไม่ไหว เลยอนุญาตให้ตาพาหลานกลับบ้านได้ แล้วตาก็ขี่รถพาหลานกลับมาทันรถไฟเที่ยวบ่ายสามโมงจริงๆครับ โดยที่ตาแกขี่รถพุ่งตรงเข้าหารถไฟเลย ผู้คนที่กำลังรอข้ามทางรถไฟเนี่ยก็ร้องตะโกนห้าม หลานชายก็ร้องบอกตา แต่เหมือนตาแกไม่รับรู้อะไรแล้วครับ ขี่มอเตอร์ไซค์พุ่งชนรถไฟขบวนด่วนพิเศษ เสียชีวิตคาที่ ท่ามกลางสายตากลุ่มชาวบ้านแถวนั้น โดยชาวบ้านบางคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าว่า เห็นลุงแกหน้าดำๆหมองคล้ำ ตาลอยไร้วี่แววอย่างผิดปกติ ไม่รับรู้ถึงเสียงตะโกนของชาวบ้านเลยแม้แต่น้อย ก่อนจะขี่รถพุ่งชนรถไฟเสียชีวิต หลังจากเหตุสลดไม่นาน หลานชายคนนั้นก็เฮี้ยนมากครับ ด้วยเหมือนว่ายังไม่ถึงคาด และคงต้องการตัวตายตัวแทน วิญญาณของหลานชายก็หลอกหลอนคนแถวนั้นเป็นว่าเล่น ทั้งยืนร้องไห้อยากกลับบ้านบ้าง หรือที่หนักหน่อยก็คือ พนักงานรถไฟแทบทุกขบวน เมื่อวิ่งผ่านจุดเกิดเหตุ จะต้องได้เจอวิญญาณของเด็กคนนั้น ทั้งมาเกาะหน้าต่างด้วยใบหน้าอาบเลือดบ้าง วิ่งแข่งกับรถไฟบ้าง ทำเอาพนักงานรถไฟต้องคอยทำบุญให้อยู่เสมอ ทั้งซื้อขนมของเล่น และเสื้อผ้าให้วิญญาณของหลานชาย และไม่นานหลังจากนั้นก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นอีกที่เดิม ตายยกครัวเช่นเดิมครับ จนทางการต้องปิดทางข้าม และสร้างสะพานข้ามทางรถไฟที่จุดนั้นแทน ชาวบ้านต่างก็เชื่อว่า ที่ตรงนี้มีวิญญาณตายโหง ที่ต้องการตัวตายตัวแทนอยู่จากรุ่นสู่รุ่นไม่จบไม่สิ้นครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด ถ้าหากชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ